ไม่ตัวนิ่มมาตัวนิ่ม
แล้วทำไมแล้วทำไม
มึงก็ไปตีมันแล้วให้มันขดเข้ากระดองไง จะไม่ได้เหรอ
แล้วมันจะออกมาได้
แล้วมึงก็เอาเชือกมัดมัน
ไหน ไหนไปไหน
ลองเดินหาดู เอาถ้าผมแล้วก็อยู่ในเกม Green Hell นะครับใน part นี้เราจะทำการไล่ล่าสัตว์กันนะครับแล้วเราก็จะเอามาเลี้ยงนะฮะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงตัวนิ่มอยู่นะครับ มันอยู่ฝั่งนี้
เห็นแล้วโอ้
เอ้ยมึงเจอเหรอเอามันดิ
เออมันหนีละเร็วจัดเลยเฮียหรือว่ากูต้องปาอะไรแต่มันจะตายปะวะ
ไม่รู้แต่ถ้ามึงโดนเข้าคอล่ะตายแน่ๆแหละ ล่ามันมาให้ได้แถมจะโดนจระเข้กินกลับมานะ
กูโยนโคมไฟใส่มันแต่มันไม่ล้มสงสัยมันจะเบาไปแต่กูกลัวมันจะตาย
ตอนนั้นมึงทำอะไรมัน ตอนที่แบบมึงจับมันมาแล้วก็หักคอมัน
กูเดิน กูเดินเข้าไปตีมันเลยดิเอ้ยไปไหนแล้ววะ
เอาแล้วเพชรมึงทำให้ตัวนิ่มตัวสุดท้ายที่อยู่ใกล้บ้านเราหายไป
ไอ้เหี้ยตรงทางโค้งนี่มันจะหายไปไวขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้สัตว์
มึงต้องชดใช้
เอาไว้นี่ไงเสียงไล่ล่ากลับมาละ
มันลงนี้ไปแล้วแน่เลย กูเจอแต่งูเหี้ย เดี๋ยว
เหี้ยเอ้ยแค่ทางนี้หายไปแล้วเหรอ
กูรู้สึกกูเห็นงูไม่ได้เห็นแล้วมันคันไม้คันมือ
เสียงเพลงมาแล้วเสียงเพลงมาแล้ว
เออไล่ล่ามัน งูเหี้ย
เอ้าเสียงเพลงหายไอ้เหี้ยเอ้ยมันหนีไปไวจังวะไอ้สัตว์
ไอ้เพชรมึงคาดสายตาจากมันแล้ว
เออคาดโคตรเร็วเลยอะ
กูเอาตัวนิ่มกลับคืนมาให้ได้ ถึงแม้มันจะเป็นไปได้ยากกูก็จะเอา นี่ไงเพชรตัวนิ่ม
ไหน
มันมึงมาตรงทางโค้งอ่ะเนี่ยกูเจอมันแล้วเนี่ย
แต่ว่ากูยังมีเสียงไล่ล่าอยู่เลยอะ หรือว่ามันจะเป็นคนละตัววะ
มันวิ่งแล้ว เอ้ยนี่ไง
จัดการมัน
ไอ้เหี้ยนี่ไงเพชรมาโดนกูอะไรเนี่ยอุ้มผูกนี่กูผูกไปแล้วโดนกูเหี้ย <laughs> มึงมานี่เลย เอาเฮ้ยมึงหนีที่กูจะจับมันมันแหวะแหวะอยู่เนี่ยโอเคโดนกู
ตัว ต้องไปหาตัวผู้แล้ว
เราต้องไปหาผัวให้มัน มึงอยู่ไหนเนี่ย
ไหนไปไหน
กลับไปบ้านเอามันไปปล่อยในกรงก่อนเราจะหาผัวให้มัน
กูอยู่ ไปดิถ้าล่าเป็นหมูป่าน่าจะดีกว่า
เฮ้ยนั่นไงมันร้องแล้วเพชร นั่นนะมันอยู่นู่น กูกับ มึงโดนกูแน่ไอ้สัตว์ ออปติมัสโอ้ไม่ใช่เหี้ยกูพูดหวยเนี่ย ไม่ใช่ออมนิทึส ตัวผู้ตัวเมียวะ
เดี๋ยวเหี้ยเมื่อกี้กูเก็บหอกแล้วแม่งตัวเมียแกโอ้
โอ้ย จะได้เมียให้มันไหมเนี่ยเออแต่อย่างน้อยก็เอาไปไว้บ้านก่อนอ้าว
ไอ้เหี้ย แล้วมึงอยู่ไหนล่ะ
กูก็เดินมาตรงนี้แล้วหลังบ้านเราอะข้างบ้านเรา
อ๋อ
เสียงเดินแบบนี้
อะไรวะ
เสียงเดินแบบนี้
ไหนวะมี
เสียงเดินแบบนี้ตัวนิ่ม เสียงเดินแบบนี้ตัวนิ่มครับท่านผู้ชม มันวิ่งเร็วมาก
เออซ่า
โอ้ยเหี้ยลูกธนูเหี้ย
ไม่โดน
ตัวผู้เหี้ยไม่ต้องไปหาไกลแล้วเรา
เฮ้ยกิ้งก่าไอ้โห
มึง ไม่ต้องร้อง
ดื้อ
โอเพชรเราได้แล้วตัวผู้แต่เราก็ยังจะไปตามหาอีกหรือดีไหมวะ
ไม่รู้มันจะมีลูกให้เราหรือเปล่ามันมีลูกได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ แต่เสียงหมูอยู่ใกล้ๆแต่แม่จะอย่าไปข้ามนะน่าสงสาร เฮ้ยเชี่ยเอ้ยน่า
หมูอ่ะ ฮะ โอ้โห
ตกใจ
โดนตัดหน้าไปดิ
มันปาดหน้ากู ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง โอ้ลูกๆพ่อไปหาผัวแม่แล้ว พร้อมหรือยังกับวันใหม่ที่แสนดี ไป
อืม
หาน้ำความเชื่อใจ 2% ไอ้เหี้ยแล้วกูจะเพิ่มความเชื่อใจพวกมึงยังไงเนี่ยเอ้ยออกมานะ โอเคเพชรกูก็จับมันมาแล้วมันก็น่าจะ ไม่รู้ดิอาจจะแพร่พันธุ์หรือไม่ก็ช่างแม่งกูก็ไม่รู้
เจอตัวนี้อีกแล้วแม่งเอ้ยนี่มันเป็นจุดเกิดหรือเปล่า
เอา จับมันมาดิกูเดินไปทางนั้นกูก็ไม่เคยเจอตัวนิ่มนะทำไมมันมีวะ กูอาจจะใช้ดีอ้าวเสียเหยียดเป็ดเลยเพชรช่วยด้วย
เฮ้ยอะไรอะไร
มันมาทุก part เลยอ่ะมันมาถี่เกินไปหรือเปล่า
มันเริ่มอันตรายแล้วไอ้พวกเสือนี่แพร่พันธุ์
มัน
เอาเสือมัน
มัน ดักจุดเกิดไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
กระบอกไม้ไผ่แท่งไม้ไผ่ยาวเชือกสองกระบอกเป่าไม้ไผ่
เหี้ยกูก็ว่าอยู่อะไรแวบๆแม่งไม่คิดว่าจะเป็นเสือไม่คิดว่าจะมาไวขนาดนี้ด้วย
แท่งไม้แท่งไผ่เส้นใหญ่เส้นใหญ่คืออะไรวะ
ไม่รู้
หอกสี่ง่ามยุดเช่
ชื่อมันเท่จังวะ
กิ่งไม้ยาวหรือแท่งไม้ยาว กิ่งไม้เล็กสองเชือก
ตอนนี้ทำเหี้ยแล้วนอกจากโคครับเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
แต่มึงอย่าลืมดูไอ้อาหารไอ้ตัวนิ่มด้วยนะ
เออเออ
หอกกระดูกไงดูดิ ถ้าหน้าตามันหน้าโง่ก็ไม่ใช้หรอก
มึงไม่ทำอะไรกับเสือเลยเหรอ่ะ
เอาไว้ก่อนโอ้หน้าตามันหน้าโง่มากเลยไม่เอาดีกว่าไอ้เหี้ยหน้าตาหน้าโง่มาก ระวังเท้าของมึงดีๆ ในป่าชายเลนแห่งนี้มันมักจะมีงูและจระเข้อยู่มากมาย
ไม่มีอะไรทำร้ายกูได้นอกจากตัวกูเอง
มึงโอ้ มึงลองเดินไปใกล้ๆจระเข้ดู เฮ้ยยังไงจระเข้นะไม่ใช่ alligator
มันมีด้วยเหรอ alligator เกมเนี่ย
ไม่รู้อะมันจระเข้แน่ๆแหละ มึงเห็นหรือเปล่า
เห็นดิกูไม่ได้ตาบอดนะเว้ย
เราทำกับมันยังไง
ปาหอกใส่เลยปะ
เดี๋ยวเราลองแบบยิงตัวดูมันจะของขึ้นไหมยิงตัวนะจะมายิงตัว นี่ เพลงมาแล้วเพชรเฮ้ยกูจะล่วง
อันนี้
ปลาเข้าต้มแล้วอ้าว
ใส่ไปแล้วโอ้โหปลาใส่หาง เอ้า
อ้าวตายเฉย อ๋อเฮ้ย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 มันจะหมุนกัดหรือเปล่า
มึงกัดอะไรมันตายละ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันน่ากลัวแปลกๆว่ะเฮียมึงปลาใส่คอมันหรือไง
กูปลาใส่หาง
เอ้าแล้วมันตายได้ไงมันน่าโง่มากเลยนะไอ้เหี้ย เพชรมันจะใช้ท่ากัดแบบหมุนอ่ะ
คอบิด
เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยมันพุ่งใส่กูอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
ไม่ใช้เลย มันตายแล้วโน่อย่าบ้าอย่าบ้า
มันน่ากลัวมึงแล่ยัง
แล่ละแล่ละ
แล้วทำไมมันยังหมุนอยู่วะไอ้เหี้ยเอ้ย กูยังแล่ได้ไหมแล่ไม่ได้แล้วมันยังหมุนอยู่เพชรมึงดู
นี่ไงกูแล่แล้วเนี่ยหายไปละ
ว้าว
ไอ้เชี่ยตัวหนักเลย
ตัวว่าตรงนี้น่าเป็นจุดเกิดจระเข้ว่ะเพราะว่าเราเดินมามันก็ไม่มีจระเข้นะแบบพากันก่อนแล้วก็เจอจระเข้เนี่ย
ลืมไปได้ไงว่า 3 โลเหี้ย เนื้อแม่ง3 โลเชี่ย
มึงเดินอืดไหม
ไม่ตอนนี้กูทิ้งเนื้ออันนี้เนื้อหมูป่าเอ้ยไม่ไม่กูเก็บเนื้อหมูแล้วทิ้งเนื้อจระเข้ดีกว่า
อย่านะ มึงจะทิ้งทำไม
ทำไม
กูยังตัวเบาอยู่อาหารมา
เนื้อจระเข้มันได้อันนี้น้อยอ่ะ
เออกูลืมไปแบบจระเข้มันเป็นพวกโอ้เพชรมึงก็ทิ้งกูเยอะเกิน <laughs> เหี้ย มึงเก็บไปหน่อยก็ได้ เอามึงเก็บช่วยกูสักนี่2 ชิ้นไปพอกูจะเดินได้เบาวิว แล้วมึงอ่ะ เออไปกลับแคมป์กันเถอะ
เอา
เฮ้ยเหี้ยตัวกินมดไอ้เพชรอย่าทำมันเลย
ไม่ทัน
มันไม่ได้ทำอะไรมึงหอกปักตูดมันนะมึงเห็นไหมน่ะไอ้เหี้ย
ตายไปแล้วตัวนึง มันตายไปแล้วตัวนึงไอ้ตัวยืนนิ่งอ่ะ
เอ้ามันตายเลยเหรอ
มา
เฮ้ยมันกินมดอยู่เพชรถ้ามึงเข้าไปแล่ไม่แล่ไม่ได้แน่ไอ้เหี้ยเพราะว่ามันกำลังกินมดอยู่
จัดแม่งดิ
เหมือนลังมดไหม
เออหมดกัดไอ้เหี้ยกูจะเอาหอกคืน
มันไปแล้ว เก็บดิ
หอก
เออแล่ดิแล่ได้ไหม
นี่ไง มันจะได้เหรอกูจะโดนมดกัดอะดิ
ไม่โดนเห็นไหมไม่โดน ขุยมด อ๋อเพชรเราสามารถขยายบ้านแบบ บนต้นไม้ได้มันเป็นบ้านจริงๆของเราอ่ะซึ่งกูคิดว่ามันน่าจะใช้ทรัพยากรน้อยกว่า ข้างล่างแน่นอน
<laughs> แล้วมึงจะทำยังไงวะ
ซึ่ง เราอาจจะละทิ้งบ้านข้างล่างแล้วมาทำบ้านข้างบนนี้ก็ได้
ไอ้เชี่ย แท่งไผ่เส้นใยเส้นใยนี่คืออะไรกันแน่เนี่ย
เดี๋ยวเอาไว้คิดใน part หลังๆก็แล้วกันตอนนี้กูก็แบบมาทำบ้านต้นไม้กันเถอะ
แล้วถ้ากูอยากจะคิดใน part นี้
มึงก็ลอง search YouTube ดูเพราะตอนนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้ขวานคมมีดนี่มันอะไรวะเนี่ย
อย่าครับนะอย่าครับอ๋อหัวเขามีก็เอาไปแลกไง
ขวานคมมีดแล้วนะโถ
แล้ว หาเขามีด
กูอยากได้ขวานใหญ่ว่ะไปทำขวานใหญ่ดีกว่า
โอเคเพชรมาช่วยหน่อย
ช่วยอะไรวะ
ฮะ
ช่วยอะไรให้เอง
ช่วยกูทำบ้านต้นไม้ ไง
ผมจะไม่ได้กูพูดเมื่อกี้สินะ
ฮะอะไรนะ
เอกูจะไปทำขวานใหญ่ก่อน
ขวานใหญ่ไม่มีเหี้ยอะไรแค่ตีแรงเฉยๆ
มึงทำแล้วเหรอ
แถมช้าด้วยกูเคย เห็นเขาใช้
ไอ้พวกคนป่าเกาหลีอ่ะ
เออพวกไอ้ อะไรไม่รู้ ตอนนั้นเราตั้งฉายามันว่าไงวะไอ้คนเกาหลีแย่วงบอยแบนด์เหี้ย ตอนนั้นมันพูดว่าอะไรเนี่ยแถมมีคู่หลีกมึงด้วย
เต็มเลยว่ะทำไมมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย
อย่าไปยุ่งมันอย่าไปยุ่งมันเราเดิน มันเอากูแล้วเพชรเอากูทำอะไรมึงไอ้ซัดนี่เอามันเอามันกูไม่ไหวกับมึงแล้วกูจะเลี้ยงมึงอยู่แต่มึงทำงี้กับกูไอ้สัตว์
เอาโดนดิ โดนดิ
กูแย่งอาหารมึงกินแล้วไง
ไอ้พวกนี้ เออ ไอ้พวกนี้มันสารตะเลไอ้พวกนี้มันสารเล
เออ มึงมันสารเลวไอ้เหี้ยเอ้ยมึงมาดิกูไม่ปล่อยไปง่ายๆหรอก มันจะสวนกู กูไม่ยอมปล่อยมึงแน่อย่าไปยุ่งกับตัวนี้ของกูนะ มึงมันสารเลวยิงเข้าตูดอย่างเดียว ไอ้ไฟนี่โดนตัวเมียกูไม่สนมึงมาเปิดกูไอ้เหี้ย มึงโดนไอ้เหี้ยมึงเปิดกูก่อน
ไปไปกินน้ำก่อนเนี่ย
แปลว่ามันต้องมีคู่แน่เลย เราจะทำครัวริมเลตรงนี้ ไอ้เหี้ยวางผิดไอ้เหี้ยมึงวางตรงนี้ดิเพชรเนี่ยตรงมุมเสาเนี่ยอย่าผิดนะเออแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้เออ โอ้ยเพชรเอ้ย ไอ้เหี้ย กูก็อย่าได้ยังไงจะจ้องตั้งนานยังไม่ได้เหี้ยเลยสัตว์ ไม่เอาไม่เอาที่ทำไม่ใส่ลง
ไม่กูไม่ยาวยาว
เออ ก็จากพวกทำไมยาวเนี่ยพวกนี้เราได้
ยังไม่ล้มจ้ะ
มันจะมาต้นไม้กันเนี่ย โอ้เช็ดใช่ไหมสีทางเว้ยทางเว้ย
ตัดหมดแล้วเออโหแล้วต่อไปมาทำต่อไปหน้าเดี๋ยวเราไป
ขึ้นเลย เรียบร้อย ไง
ไป
ลุกนี่เลย
เออแล้ว
ดูดิ
เออแล้วจับ มองเลย
เออเลยจ้ะ มาดีอ่ะได้กี่มองตรงได้กี่ มองตรงได้กี่นะ
เราไปที่ยืนอยู่วางได้
กูจะเอาเลยผมได้กี่
จะอะไร
ก็ข้าไปที่มาได้เราจะไปยกมาอยู่บนนี้ได้ไม่ได้เพราะข้างหลังมันว่าอันตรายมาก เป็นว่าเสีย
ไม่ต้อง
โอ้ย มันได้ไม่ได้ทำ ไม่ได้
ทำ
ทำเตานี้เราจะแบบนั่นแหละ
ไอ้ยังไงวะ
จากไฟไหม
ว่าสั่งหัวตาได้
เอาจากไฟไหม เออไม่
แล้ว
อันนั้นแหละ
ปัญหาไปไหน
จากมา นั่นแหละครับ
ไอ้มึงวะเฮ้ย
เออไม่กู
เห็นไม่ตั้งชื่อหาที่ตั้งตัวสิ
นี่อะไรไม่รู้สึกกูไม่ปลอดภัย
เออเนี่ยทำลงดีเลย
นี่ด้วย
ใช่
นี่ไปสบายไหน
ตั้งได้ตั้งได้ตั้งได้โคตรเจ๋งดิ
โอ้ยไปก่อนอยู่ในเกมที่แล้วว่า มันเกมพักร้อนในป่าร้อนชื้น
ไม่ต้องหาอีก
หาไม่ไปคนไปคนไปไปหาไม้เราไป
อะไรนะ
เราจะย้ายบ้านอยู่ข้างบนเลยแต่ได้ต้องใจก็เสีย
ไอ้เชี่ยจีที่ต้องโอ้
ยุ่งนานเนี่ย
แล้วเป็นที่มองเห็นพวกตัวเรื่องนี้ก็แล้วมอง
ไม่ได้
ไอ้เชี่ยไม้ไม่ได้เลยโอ้ยมองเอง
เออไม่ได้ก่อนที่ไปไหนไม่ได้ไปไหน ตอนนี้เราไปแล้ว
เฮ้ยตั้งใจพาพวกเสียงต่างอะไร
นี่ตั้งกันเลย
ผมเป็น
สุดแล้วป่ะ
แล้ว
ตอนจริงมันเว้ยไม่ชอบอยู่ด้วยเราไม่ชอบอยู่ด้วย ตัวเขากำลังไปตัดไม้
ไอ้เชี่ยเนี่ย
ไม่ยอมได้สอง
ไม่ใช่เกียร์ ไม่ใช่เกียร์
ใจไม่ปล่อยกู
เออเออ นายให้หลังจะหาได้เหรอ
มึงกินเนี่ยมึงไหนวะ
เร็วเร็ว
มึงใจร้อนเหี้ยอะไรสัส
แต่เราไม่ใช่อะไร
เออว่ามีอะไรที่แบบตอนนั้นกูโดนไอ้เหี้ยกัดตัวไปไม่รู้ไอ้ว่าเชื่อไหมกูกินมดอะที่โดนกินมดอะมันละลายของมันเลยก็ขายของอะไรกู
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ละลายของกัน เฮ้ยมันไปเอาคนเราแล้ว ไอ้เพชร เอาซึดิมึงไม่ต่อไปซึ มึงไปดิมึงภูเขาก่อน
ทำไปแล้วก็เปลี่ยน
เดี๋ยวหลังเดี๋ยวกูเพื่อน
ให้กูไป
กี่คนเนี่ยกี่คนไปเดี๋ยวผมคนโอ้ยไม่หนักเนี่ย
มึงจะเล่นกูได้
กูกดกูลืมกดโอเคตอนนี้
โอ้โหยังก่อนละห้ามคนนี้เลย
นั่นดีนั่นดีได้บางอย่างเฮ้ยกูเช่าเหี้ย เอาไปดิ
เดี๋ยวอะไร
คนนี้เช่าแล้ว ไม่มีหรอกใจเย็น
เออ
แต่น้ำผมไม่น้ำ
มึงจะอะไรเอออะไร
เอาน้ำด่า ไอ้เหี้ยแล้วทำไมวะ
แล้วน้องได้ต่อเลย
เอาไปนอนไปนอน
น้องมีตัวต้องแบบเขาเรียกเขาใช้ตัวเยอะ
มันเราจะไปแผ่นนอกเบรกมันโดนจับอยู่
ไม่ต้องไปนั่งกัน
เออกันมาว่ะ เร็วเร็วเร็ว
เอามันเล่น
เอาน้ำไปแล้ว เหี้ยที่ไม่ละลายสัตว์ เออ ไปไปไปเร็วเร็วเร็วโอเคแล้ว เขาล้างตัวไปยัง โอเคเราก็วิ่งเลย นี่คือเต่า
เรื่องอะไรหรอ
ไม่ได้ไอ้ตอนนี้ไปตอนนั้น
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนั้นมันมีข้างอะไรกันนึงมันเยอะมากไม่รู้
ลง เฮ้ยไม่ใช่จริงอะไรอ่ะ
ไม่โกงไม่โกงจริงจริง
โอ้ยแม่งเลย
เรื่องเยอะ
เอาเสร็จกูเลย
โอ้โหมาเลยตอนนี้ นี่ไงเราไม่ได้มาที่เราจะมาไม่ใช่ไหม
บอกแล้ว
นี่ต้องอย่างบ้านตกหลังคาจะได้ไม่ต้องครับ
ถ้าผมไปเราเลย
ใช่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  ผมไม่มาอีก นี่ใช้ของที่มาด้วย ไปไปตัวก็มาหลับนอน อันนี้เหลืออีกหนึ่งที่สุดท้าย ไม่ใช่ เดี๋ยวลาก่อนส่งมาเลย สร้างไงวะสร้างค่ะ ไม่ประมาณนี้ และสุดท้ายนี้ เฮ้ยเฮียตอนนี้เราตายแล้วไง
มึงไง
เราไม่ได้น้ำมันแต่มันคาดูโอเคเดี๋ยวไป
โอเคน้ำมันจริงไป
โอเคฉะนั้นเดี๋ยวกูทำอะไรอยู่น้ำมันไป
เดี๋ยวเอ้ยพวกนี้แม่งอาหารเยอะแล้วน้ำหมดไป
มันกินหรือเปล่า
ยังไม่กินอาหารเนี่ย
มันตายก่อนจะตายของมันกูทำอะไรได้กัน
เรา จะบอกอาจจะบอกแย่งอาหารเลย
ที่ปกติไม่กินน้ำมันพวกนั้นคนเดียวเสียว ไอ้เชี่ยไม่ทำง่ายเฮียเราอยากกิน
โอ้เมื่อไหร่จะเป็นร้อยเป็นได้วะ
ว่าเรานอนก่อนเป็นมันร่างมันคนนี้ ว่าคนตายคือเนี่ย
ที่ตายไง
มันก็เป็น ทำตายกันแล้วก็คงจะเล่นกันเลย ไม่ทำเป็นอะไรหาไม่พอหรอกนอนต่อ โอ้ย
มันไม่เห็น
ว่าเรานอนเห็นมึงได้กินแล้วไม่นอนได้
ไม่เกี่ยวไหม
อู้ถึงสายแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้หายไปหมดไอ้เหี้ยโง่จัด
อะไร
กินหมดแล้ว
มันเหลือเยอะก็บอกทำกินมันกู
หมดแล้วเออ
อะไรวะแค่มันเดือน
สามอย่างเลยไอ้เหี้ยโง่จัด
มึงจะทำอะไรจริงเหรอ
ทำไม
มึงจะไปซึก
มันไม่ไปเข้าหาแล้ว
มันไม่มีอะไรเลย โอเคว่ามึงจะน่าเลยไม่น้ำกินไง ก็หาให้มันกิน
แล้ว
มึงให้เยอะหรือเปล่า
มึงเอาอย่าง
ก็เอาไว้แบบนานๆที่ได้เอาใหม่ ก็ประมาณนี้ มึงเดียวมึงกินหมดแล้วพันเดียวเอาใหม่
โอ้ยนี่เหี้ยนี่ก่อนนะแล้วไปไหน
อ้าวไป
ไป
ครับ
ที่เราทำเพื่อของเรา
แต่แล้วผมจะเอากัน
จะได้แค่เราข้ามคืนกลับมาที่นี่น้ำก็หมดแล้ว
ที่แท้เป็นอะไรเดี๋ยวผมต้องตกนะ หรือไม่ก็ทำอีกหนึ่งนวัตกรรม
อะไร
ก็คือใช่ไหมไม่เป็นที่ตกน้ำแบบใกล้ๆอ่ะเวลาคนตกอะไรยังก็เอาใส่มันได้ มันได้อีกคนได้ไม่ช่วยทำได้ แต่แล้วยังใครไม่เสร็จเลยยังไม่อยากช่วย นี่ผมตาย
ว่าทำไปก็ยังไม่พอ
อะไรไม่พอ
ไอ้อะไรนะที่มันไม่ได้ว่ามันได้ได้
พูดอะไร
ไม่ได้เป็นแบบไม่ได้ก็สั่งอะไรได้กินเนี่ยสั่งมัน
ก็อะไรครับ นี่เพชรกูทำหลังคาเสร็จแล้วอันหนึ่งอันนะ โอเคนะสำหรับ Green Hell part นี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับเราก็ได้ตัวนิ่มมาเลี้ยงแล้วแต่เราก็ไม่รู้นะว่ามันกินเชี่ยอะไรนะครับแล้วสุดท้ายผมคิดว่ามันก็น่าจะตายจริงไม่ช้านะครับ
อ้าว
ซึ่งถ้ามันตายเราก็จะ ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงดีไหมนะฮะ